เดี๋ยวสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแดงจะพามาห่อส้มพี่น้อง ห่อส้ม ตำเอาเนาะพี่น้องใส่ตำเอา เอาลงไปแล้วเป็นกระเทียมเป็น เนื้องัวเนาะพี่น้องเป็นข้าวแต่ว่ายายแดง สูตรยายแดงจะตำเอาพี่น้องบ่ได้คั่นเนาะ จะคั่นตอนสุดท้าย ตำเอาตำใส่โคกใหญ่เนาะพี่น้องอ่ะ มาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดมันเลย
โอ้ตำหยังน้อ อุ้ยเป็นตาแซ่บแท้
ยายแดง จะเฮ็ดส้ม
ให้กินนำนี่เด้อ
เออกินกะกินมาแล้วสักคนจะกินเนาะ
โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ ซื้อมาจากซื้อมาจากร้อยนี่
แซ่บมาก งัวดองเอามาให้พี่น้อง ดองเอามาให้บ่ได้ซื้อ มันบ่หลาย
ดองคือดีแท้
ดีแหละเนาะ
อืม
อ่ะดองเอามาให้ มันบ่หลายแต่ว่าก็อยากส้มเนาะพี่น้องอยากส้ม คันอยากเอาอันนั้นมาให้แน่ ผงชูรส เอามาคันอยาก
เอา
ผงชูรส
สิรสนี่ก็ห่อหนึ่งเด้อ
เออผงชูรสมา
ส้มนี่ก็ห่อหนึ่งเด้อค่ะสิรส
เดี๋ยวก็จะใส่ชูรสพี่น้อง ใส่ผงนัวผงหยังลงไปพี่น้องให้มันนัว สูตรยายแดงนะคะ ตำนวดลงไปพี่น้อง นวดลงไป สูตรนี้แซ่บสุดสุดยอดพี่น้อง ตำใส่โคกใหญ่สากใหญ่ไปเลย ใส่สุดเลยแล้วเกลือได้บาทนี่เอาเกลือมาอีก
โอ้ยสิมันใส่เอ้า
ต้องอยากก็ต้องใส่แล้วเนาะ
เกลือนี่ก็อีกห่อหนึ่งเป็นสองห่อ
อยากนะ ใส่ เกลือนี่ก็ใส่นัวๆแน่เนาะพี่น้อง ใส่กระเทียมหลายแห้งหอมแห้งแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย การเฮ็ดส้มนี่ ใส่กระเทียมให้มันเยอะๆหน่อย ยายแดงเฮ็ดส้มนี่จะบ่ค่อยได้คั่นเนาะพี่น้องใส่ตำบ่เลย ผู้เพิ่นอยากเพิ่นก็มาซ้องอยู่พี่น้องเอ้ยจะเป็นเพิ่นอยากนำ
โอ้ยอยากตบตะแสบเนาะ
สูตรยายแดงนี่สุดยอด เฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตำเอา สิได้ที่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ที่แล้วสีกใบตองไว้ให้แหน่เด้อ สีกใบตองนำ
ใส่อีกแล้วโอ้
ใส่
ย ถึงไปตองกับเพิ่มแล้ว
ยาก็ใส่
เพิ่มห่อแล้วเว้ยอืมสวยแล้ว
ไปเอาไปเอาหมอมาให้สักก่อนไป ยาก็ต้องเฮ็ดนำเด้อจังสิแบ่งคันบ่ใส่บ่ไปบ่ได้บ่ได้แบ่งเลยเอาเอาหมอมาสักก่อน หมอมา เอาพริกมาไว้นำเด้อพริก พริก เอาพริกนำ
เอา
หมออืม ไม่เป็นยังหมอ
แป้งบ่
เอามาใหม่เอามาใหม่หมอน่ะลูก เอามาบ่เบิ่งนี่
เอา
อ่ะ เออ หาถุงมาให้น้ำถุง โอ้มาแล้วมาแล้วได้แล้วนี่ลืม ถุงพี่น้องยายแดงก็จะมาคั่นเลยเนาะ คั่นเลยใส่ถุงพี่น้อง เอ้ยเฮ็ดแซ่บแซ่บเด้อถ่ากินเด้อ น้องสาว อยากสมน้ำเอื้อย
อยากแล้วเนาะเฮ็ดแซ่บก็ดอก
อืม
เคยกินแล้วแซ่บแซ่บ
น้องสาวน้องสาวอัน น้องสาวอีหลีอีหลอล่ะพี่น้องเอ้ย
เคยกินน้ำลายเทียละแซ่บฝีมือนี่
อืม สุดยอด <laughs> อยากกินก็ต้องไปใส่หยังก็ต้องเฮ็ด อืม ก็ได้บ่หลายดอก ก็สิแบ่งให้อยู่เด้อคอ
เศร้าใส่แล้วเด้อไปธุระก่อนเด้อ
<laughs> บ่แบ่งให้หลายดอกแบ่งจักห่อหนึ่ง
ไปธุระก่อน
เอาให้มันนัวเนาะพี่น้อง กะว่าเพิ่นนัวเพิ่นหยังกะ ห่อ ใส่ผงชูรสใส่ข้าวใส่เกลือเนาะพี่น้องใส่กระเทียมตำนวดใส่กัน สูตรยายแดง ใส่ใส่ข้าวเดี๋ยวเพิ่นจะเฮ็ดให้ส้มเนาะพี่น้อง ใส่ข้าวเนี่ยเพิ่นจะเฮ็ดให้ส้มอืม สูตรยายแดง สนั่นอยู่เนาะพี่น้องบ้านยายแดงเวลาเฮ็ดคลิปมันใกล้ทางเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้ทาง เฮ็ดไปห่อ ห่อส้มห่อส้มเนาะพี่น้อง มักพริกกับมักพริกเจ้าของเองเนาะพี่น้องแต่ว่า บางคนก็ใส่มักพริกแบบนี้เนาะบางคนก็บ่ใส่ เวลากินก็จั่งเอามากัดกินก็ได้แต่ว่ายายแดงก็จะ ใส่ใส่เป็นบักพริกสุกบักพริกดิบก็มัน อยากแหล่ว่าซั้นบ่ ห่อส้มยายแดงก็จะบ่ค่อยว่างามดอกเนาะพี่น้อง ห่อกินเองบ่แม่นห่อขายเนาะพี่น้องห่อกินเอง อ่า ห่อใส่ใบตอง เอายางหัดไว้ ก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามตาสินยายแดง ชาแนล ค่ะขอบคุณมากค่ะ